ท่านพี่น้องครับหนึ่งในความดีงามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงช่วยเหลือบ่าวของพระองค์นั่นหมายถึงว่า ผู้ใด ที่ให้การช่วยเหลือกับพี่น้องของเขานะครับ ในยามที่พี่น้องมีความเดือดร้อนมีความต้องการเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์กำลัง การช่วยเหลือในด้านใดก็แล้วแต่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะช่วยเหลือเขา อัลลอฮฺตะอาลาจะส่งการช่วยเหลือให้แก่บ่าวของพระองค์ที่ให้การช่วยเหลือกับพี่น้องของเขา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ซึ่งหะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม นบีได้กล่าวว่าวัลลอฮ์ฟีเอานิลอับดิมากานัลอับดุฟีเอานิอะคีฮิ ขอสาบานต่ออัลลอฮ์นะครับ ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น แน่นอนว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นจะให้การช่วยเหลือบ่าวของพระองค์ตราบใดที่บ่าวคนคนหนึ่งเนี่ย นะครับ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยให้การช่วยเหลือแก่พี่น้องของเขาท่านพี่น้องครับวันนี้ เราจงช่วยเหลือพี่น้องของเราด้วยกับความบริสุทธิ์ใจอย่าโอ้อวด อย่าให้เขา กล่าวชมเชยว่าคนนั้นเก่งคนนี้สุดยอดนะครับคนนั้น มันรักพี่น้องนะครับแต่เราต้องมีความบริสุทธิ์ใจ นะครับในการช่วยเหลือกับพี่น้องของเราโดยที่เราไม่หวัง สิ่งตอบแทนใดๆเลยนอกจากรางวัลและการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นนี่แหละที่เราเรียกว่าการช่วยเหลือที่จะได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺ